อุ้ยแม่เจ้ามาแล้วตัวหนึ่ง แกแบบไหนวะเนี่ย มีอยู่จริง ไปแล้ว ตามเข้าไปกดเข้าไปอุ้ยเหี้ย อีสัตว์ เมื่อแฟนของคุณชวนคุณไปเยกันในสุสาน แต่แล้วจู่ๆก็เกิดเหตุการณ์สยองขวัญ เมื่อคนตายฟื้นขึ้นมาจากหลุม คุณจึงต้องหาทางเอาชีวิตรอดจากเมืองที่เต็มไปด้วยซอมบี้ให้จงได้ Torture Star Video ร่วมด้วย Black Eye อ่านว่าเฮียอะไรวะน่ะ Price และ Henry Hall ภูมิใจเสนอ Loading สักครู่หนึ่ง Night at the Gates of Hell ให้เสียงภาษาไทยโดย Grade B Studio โอเค สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะฮะแม่ยอดยาหยีกับเกม Night at the Gates of Hell นะครับ จริงๆเกมนี้น่าจะประมาณ 2 ปีได้แล้วหรอมั้งแต่ผมเพิ่งจะมีโอกาสได้หยิบมาเล่นนะฮะ กับภาพเกมเก่าๆสยองขวัญแบบนี้ โอ้โห โดนใจผมมากเลย เดี๋ยวก่อนอื่นก่อนเล่นขอปรับ option ก่อนนะฮะ มีอะไรปรับอีกไหมไม่มีแล้วล่ะไปะลุยกันเลยดีกว่าแม่ยอดยาหยี จริงๆเกมนี้มันมีโหมดที่แบบปรับภาพแบบเป็นทีวีย้อนยุคด้วยนะฮะ แบบเป็นเส้นๆอะทีวีจอตู้อะ โอเค อ้าว ขยับเมาส์ไม่ได้ นี่มันเหี้ยอะไรกัน เราอยู่ที่สุสานแห่งหนึ่งนะครับผม อุ้ยเหี้ยบิดแม่ง ขึ้นไป เล่นอะไรบนนั้นอะ ประตูแรกเปิดขึ้นแล้ว ได้เวลาเริ่มงานเลี้ยงแล้ว ไอ้สัตว์เจ็บคอเลยกู ฮะลงหลุมไปเลยเหรอวะ แม่งเมื่อกี้แบบใดวะไอ้สัตว์เอ้ยขึ้นไปลอยเทงเต้งอยู่ ไอ้กลางหลุม ตอนนี้เราโผล่ที่เหมือนจะเป็นสุสานเลย อันนี้น่าจะเป็นรถของเรานะครับผม ไปเดินดีกว่า
Where is she?
เธออยู่ไหนน่ะ ตัวเอกชื่อเลียมนะฮะ
Meet her out here.
เธอบอกฉันให้มาแถวนี้นี่
Last time I let some bitch pick
ครั้งหน้าจะไม่ปล่อยให้เยนั่นนัดสถานที่อีกแล้ว
How could anyone get the mood out here?
ใครมันจะไปมีอารมณ์แถวนี้วะ มันมาเที่ยวกันเหรอวะ มันนัดมาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย นี่มันสุสานฝรั่งนี่หว่า เชี่ยทางเดินก็ขนลุกอย่างเลย เสียงระฆังจากไหน สงสัยจังว่าทำไมโบสถ์มันสว่างแบบนั้นน่ะนะ ไอ้ผู้เป็นเพี้ยนนั่นมันจะต้องมีงานอะไรแปลกๆแน่เลย ก็ประมาณว่าจัดงานเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยฮะ เหมือนงานประจำปี ไป ลุยต่อดีกว่า ทางนั้นเข้าไม่ได้ติดรั้ว โบสถ์น่าสงสัยจริงเว้ย นี่คือหน้าเราเหรอ อันนี้คือเลียมนะครับผม มีมีด มีกระสุนปืนให้เก็บด้วย ต้องกดสตาร์ทเพื่อเช็ค มีดกับกระสุนตลอดสินะ อุ้ยเหี้ย มึงใครเนี่ย เหี้ยดึงบ้าบเนี่ย เรเซอร์ ฮะ ชื่อมึงเหรอ เรเซอร์
Ha ha, I can't believe I scared
ฮ่าฮ่า ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันทำให้คุณกลัวนะ ไม่เชื่อก็เหี้ยอะไรสัตว์โหแม่งนี่แกมองผมแบบไหนวะ
Don't be ridiculous.
เลเซอร์
Of course you didn't scare me.
อย่ามาตลกหน้าฉันไม่ได้กลัวซะหน่อยอ่าฮะ
Not even a little bit?
ไม่เหรอ ไม่เลยไม่เลยสักนิด เดียว
Not even a little bit.
ไม่เลยนี่ไงคิดเหมือนกูเลย
After all, how can you expect a man such as myself
ยังไง ก็ตามจะมาคาดหวังอะไรกับคนอย่างผมล่ะมีลูกน้อยใจ
to be afraid of someone like you, a woman?
ผมจะไปกลัวผู้หญิงอย่างคุณได้ยังไงอ่ะฮะ
God, you have such a way with words.
เย็ดแม่งดูคำพูดคำจามึงด
Come over here.
ี มาตามกูมาดีกว่าทางนี้ นี่อย่าบอกนะว่ามึงมาหาที่ออกเดทกันที่เนี่ยแล้วเป็นที่แลนอนเลย มีตะกร้าปิกนิกด้วยมีของอะไรเก็บไหม เธอทำอาหารกลางวันมาให้เรากินด้วยเหรอ เลเซอร์กดอุ้ยเหี้ย หู
Whoa, are you serious?
โอ้เอาจริงส
Where's the condom?
ิ แล้วถุงยางล่ะอยู่ไหน
Oh, did you want me to use one?
ต้องการใช้มันเหรอไ ม่เคยมีใครมีปัญหากับมันนะ
Nobody else has ever had
Do I look like a wannabe mother to you?
ดูเหมือนว่าฉันอยากจะเป็นแม่ให้คุณงั้นเหรอ
No protection, no action.
ไม่มีการป้องกันก็อดเย จ้า
Okay, I think I have one in the car.
โอเคผมคิดว่ามีอันนึงในรถอะนะยังไง เดี๋ยวจะกลับมา
Is there anything I can get Your Highness while I'm gone?
มีอะไรให้ผมมารับใช้อีกไหมครับระหว่างที่ผมไม่อยู่ นะ
You can get lost if you don't come back with a condom on your
คุณจะพลาดโอกาส ดีๆไปนะถ้าเกิดว่าคุณไม่มีถุงยาง ฮ่อหงีกันเต็มที่เลยนะหงีกันเต็มคาราเบลปะกลับไปเอาถุงยางก่อนเนี่ย ที่รถของเราสินะคันที่จอดทิ้งไว้ เฮ้ย เฮียอะไรอะ เฮ้ย เอาแล้วมึง ตั้งแต่ต้นเกมเลยค่อยๆเดินเดี๋ยวมัน jump scare กู เฮ้ยมึง warp ได้ปะเนี่ย หรือว่ามันเลี้ยวไปทางนี้วะ ประตูปิดอยู่ สัตว์แล้วมันไปได้ยังไงวะมัน warp ได้เหรอ หรือว่าตอนระหว่างจังหวะที่ ผมเดินแล้วมันแอบวิ่งมาตอนที่รับสายตาผม ไม่มีแน่นอนนะ โอเค ใช่เหลืออันนึงพอดีเลยหมายถึงถุงยางนะฮะ วันนี้เลยฉันโชคดีจริงๆเลยโอ้โหได้เยในสุสาน ไป เร็วเข้าเร็วรีบกลับไปเยเร็วเข้า เดี๋ยวไม่ทันการ กลับไปเลเซอร์จะอยู่เหมือนเดิมปะวะ มาแล้วจ้าเลเซอร์จ๋าได้เวลาเยแล้วเฮ้ย เฮีย ขาดหูขาดทั้งลูกเลย สองลูก โอ้โห คาปากเลยมึงเอ้ย เชื่อมึงไม่ได้ซอมบี้เหรอเนี่ย เฮียไปก่อนแล้วกู ต้องกลับไปที่รถเรานะฮะ ขับหนีออกไปเลย ไปเร็ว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  เอ้ยหรือมันจะให้เราไปที่โบสถ์วะ ไม่มีใครตามมาโอ้โหไม่มีใครตามมาแต่ข้างหน้ากูเต็มเลย โอเค เข้าโบสถ์ก่อนแล้วกัน ยัดแค่แม่งฟื้นจากหลุมว่ะ โอ้แกแบบไหนกันวะเนี่ย มีอยู่จริง จ่ายยันเอาว่ามีอยู่จริง ผมตามเพจตลาดล่างนิวอยู่ ยัดแค่แม่งไม่ตามกูขึ้นมานะ เข้าไปในโบสถ์ก่อนแล้วกัน เชี่ยแม่งปลอดภัยจริงเปล่าวะเนี่ย ดูแล้วน่ากลัวกว่าเดิมอีกฮะ อันนี้เหมือนเป็นห้องสารภาพบาปอะครับ เฮ้ยบรรยากาศแม่งชวนขนลุกว่ะ อันนี้อ่านได้ปะไม่ได้เหรอ ข้างหน้า ประตูล็อก ข้างหน้าอะไรวะอุ้ยโลงเหรอ เจ็ดเคโลง สำรวจโลง มันคือโลง มีแผ่นป้ายให้อ่านด้วย Sister Mary พระเจ้าจะนำทางคุณกลับบ้าน Sister Mary ไม่ได้แปลว่าพี่สาวแมรี่นะครับ Sister เป็น เขาเรียกว่าอะไรวะชีอ่ะ ของฝรั่งเขาอะ แล้วไปทางไหนต่อ ประตูตรงนั้นก็ล็อก เชี่ยมันจะอ่านเสร็จแม่งจะมีใครโผล่มาอีกวะเนี่ย เรา Sister Mary คือใคร เฮ้ยผมสำรวจจนทั่วแล้วทำอะไรไม่ได้เลยว่ะกลับได้เหรอวะ กลับไม่ได้ล็อกอีก มันให้กูทำอะไรกันแน่วะ ไอ้นี่ก็อ่านไม่ได้เว้ยเฮ้ยอ๋อเอ้ย read note อ่านได้แล้วอ่านได้แล้ว อ๋อมันต้องทำเป็น step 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 ไปสินะ โอเคมาอ่านโน้ตกันครับผม โน้ตส่วนใหญ่ในนี้เป็นภาษาที่ฉันอ่านไม่เข้าใจเลย แต่ส่วนท้ายของมันเป็นภาษาอังกฤษถูกเขียนเอาไว้ สารภาพกับฉันซะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่เนี่ยโอเคสารภาพกับฉันซะเหรอ หรือว่าเป็นห้องสารภาพบาปวะ เดี๋ยวขอลองเช็คตรงนี้ก่อน ก็ยังไม่มีอะไรเปิดโลงได้ปะ ดังนั้นน่าจะเป็นห้องสารภาพบาปแหละ โลงก็เปิดไม่ได้ คิดว่าไม่น่าผิดนะจ๊ะนี่ไงเข้าไปในห้องสารภาพบาปมี2ห้อง เราเข้าห้องนี้ดีกว่า มันก็เข้าได้ห้องเดียวนะวิ่งเหี้ย มึงใครอีกเนี่ย บาทหลวงเหรอ มึงคนใช่ไหม ซิสเตอร์แมรี่ ความผิดบาปของคุณไม่อาจถูกเพิกเฉยได้ เอาสัญลักษณ์แห่งการสำนึกผิดของคุณมา repentance สำนึกผิด เอามันมาให้ฉันและสารภาพความผิดบาปของคุณเพื่อที่จะได้รับการให้อภัย และได้รับการอนุญาตให้อยู่บนสถานที่แห่งนี้ น่าจะต้องไปเอาอะไรบางอย่าง สัญลักษณ์แห่งการสำนึกผิด เดี๋ยวต้องลองกลับไปที่ หลุมไม่ใช่หลุมศพโลงศพของซิสเตอร์แมรี่นะฮะ อุ๊ยสว่างขึ้นแล้วว่ะ เดี๋ยวก็จะกลับไปขอเช็คประตูก่อนก็ยังเปิดไม่ได้ ดังนั้นก็ต้อง ลองกลับไปดูที่โลง เชื่อจะไม่มีตัวอะไรโผล่มาในโบสถ์ใช่ไหม เชื่อแต่บรรยากาศหลอนสัตว์อุ๊ยเอาแล้วมึง โลงล้ม ไม้กางเขน เก็บไม้กางเขนขึ้นมา กดอะไรที่โลงไม่ได้เลยเหรอฮะ นี่มึงจะเอาไม้กางเขนไปสู้กับซอมบี้เหรอวะเนี่ย ประตูนั้นเปิดยังวะ โอเคยังล็อกอยู่ ป่ะ เรากลับไปหาบาทหลวงดีกว่า บาทหลวงสเปน ใครติดตามช่องหนอนหนังน่าจะรู้กันดีนะครับว่าบาทหลวงสเปนคืออะไร จากโคตรสปอย House of the Dead ของพี่ท็อปกับน้องพี มาแล้วจ้ะเอานี่สัญลักษณ์แห่งการผิดบาป ส่งอะไรมาให้กูวะน่ะ กุญแจได้รับกุญแจ แสดงว่าเราต้องเอากุญแจไปเปิดห้องนั้นแน่เลย ไปเร็ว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  โอ้ยอย่ามีตัวอะไรโผล่มาหาตอนนี้นะ Unlock door ไอ้เชี่ยทำไมโบสถ์มึงกว้างจังวะ อย่าเขาวงกต อุ้ยแม่เจ้ามาแล้วตัวหนึ่ง แกแบบไหนวะเนี่ย มีอยู่จริง ไปแล้ว ตามเข้าไปกดเข้าไปอุ้ยเหี้ย อีสัตว์ เอ้า จบเหรอ ไอสัตว์จบงี้ไม่ได้นะกูซื้อมาตั้ง100 กว่าบาท อ๋อยัง
It seemed to have happened almost overnight.
มีต่อ เดวิด ดูเหมือนว่ามันจะเกิดเรื่องนี้ทั้งคืนเลย
We couldn't believe what we were seeing.
พวกเรา แทบไม่อยากจะเชื่อในสิ่ง
Everyone thought it was some elaborate hoax.
ที่เห็นเลยทุกคนคิดว่ามันเป็นแค่ เรื่องหลอกเด็ก
We were wrong.
แต่ว่าเราคิดผิด
Dead wrong.
ผิดมหันต์เลยแหละ เดดรองแปลว่าผิดมหันต์นะครับ โอ้โหแม่งอู้ โอ้ย แต่กูยังไม่ตกใจเท่าอีแม่ชีเมื่อกี้หรอก เฮ้ยเดี๋ยวนี่มึงจบเหรอ ไม่ได้จบใช่ไหม ไอสัตว์เกม100 กว่าบาทกูเล่นประมาณ20 นาทีจบไหมนะ อ๋อไม่น่าใช่ฮะน่าจะเป็น title น่ะ เมื่อกี้น่าจะเป็นช่วง intro ครับที่เราเล่นไป โอ้ยแต่ขนาด intro มึงยังเอาเรื่องอยู่นะทำไปเล่นไปอ่ะ รู้สึกว่าเกมนี้นี่จะมีภาคแรกด้วยนะฮะแต่ว่าภาคแรกไม่ได้เกี่ยวกับซอมบี้ ภาคนี้มันก็เหมือนกับเป็น Night at the Gate of Hell ก็เหมือนกับภาค Spin Off แหละครับ Loading เมื่อกี้คนพูดเป็นเดวิดเนาะ เราน่าจะเล่นเป็นตัวละครใหม่แทนเลียมเลียมน่าจะซูริงสลิงแตกไปแล้ว เราอยู่ในห้องไหนเนี่ยโหสภาพห้องแม่งไม่ต่างจากห้องกูเลยนี่ไง ไม่ใช่ตัวละครเลียมแล้วตัวนี้น่าจะคือเดวิดแหละครับผม โอเคแต่ว่าก่อนจะมาเข้าเรื่องของเดวิดผมขอจบ part นี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่ใน part ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะแม่ยอดยาหยี บาย